สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานไพ่ทาโร่ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมนะครับ ซึ่งเป็นการดึงพลังงานจากอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะครับ เช่นเดียวกันกับสร้อย Amethyst นะฮะ <coughs> ก็ติดต่อมาที่ Line MORPONG 999 นะครับผม มา หวังว่าทุกคนจะกลับมาทำงานนะฮะ กลับมาดึงเนื้อดึงตัวนะฮะ ในช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่อยู่ในเทศกาลปีใหม่เนาะ แล้วเราก็ผ่านครึ่งแรกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าครึ่งหลังของเดือนเนี่ยจะมีอะไรรอคุณอยู่บ้างและจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม โอเค ชาวราศีกุมภ์นะครับ คุณได้ Three of Swords The Strength และ King of Cups ช่วงนี้อกหักอีกแล้วนะเธอ <laughs> ช่วงนี้มีความกุ้มใจในเรื่องของ เรื่องปัญหาเรื่องของ ความสัมพันธ์นะครับThree of Swords เป็นสถานการณ์ที่มีบางอย่างที่ คุณเอง ต้องยอมอดทน แต่ไม่รู้สึกดีกับมันนะมันเหมือนกับ ต้องพึ่งพาอะไรบางอย่าง แต่เลยต้องยอมอดทนอะไรบางอย่าง ผมรู้สึกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะฮะส่วนใหญ่ของชาวราศีกุมภ์นะ เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นช่วงเวลาที่มีอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยน เพราะว่าดาวพฤหัสย้ายออกจากราศีกุมภ์ไปราศีมีน เพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะสูญเสียพลังงานของดาวพฤหัสไป เพราะฉะนั้นThree of Swords เป็นสิ่งที่มีอะไรที่มันคาใจอยู่ไอ้สิ่งที่คาใจอยู่ในตอนนั้นตั้งแต่ตอนนั้นน่ะมันจะกลับขึ้นมาในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราคม ในขณะที่ partner ของคุณ The Strength นะครับผมก็เป็นพลังงานที่คนสิ่งแวดล้อมของตัวคุณ หรือว่าคนที่อยู่รอบๆ หรือคู่ของคุณเนี่ย ก็ให้กำลังใจแล้วก็ support นะพอสมควรแต่ผมรู้สึกว่าปัญหานี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเขาโดยตรงพอมันไม่ได้เกี่ยวกับเขาโดยตรงเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้หรือว่า ช่วยเหลือได้มากนักนะมันเป็นเหมือนกับปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นอะ โอเคตัวคุณเองเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาอะมีส่วนในเรื่องของปัญหานี้ใช่ครับแต่ว่าอาจจะไปตัว partner ของเขาของคุณเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นมือที่3หรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้ เขาไม่ได้สามารถตัดสินใจด้วยสิ่งที่เป็น partner ของตัวคุณอย่างเดียว แต่ว่าต้องตัดสินใจบนพื้นฐานของการตัดสินใจของคนอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ผมบอกในตอนต้นแหละว่าเขาไม่ได้สามารถตัดสินใจได้อย่างชัดเจนโดยตรง แล้วตัวคุณเองก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจ ไปหรือไม่ไปได้เฉยๆ เพราะว่ามันเหมือนกับ มันอยู่ในสภาวะจำยอม ชาวราศีกุมนะฮะ คุณได้ King of Cups นะฮะ ความสัมพันธ์นี้ยังรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่รักอยู่มากจริงๆ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันคุณเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนเคยจบไปแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกดีๆอยู่ หรือว่า ยังมีเยื่อใยอยู่ เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมอาจจะต้อง เขาเรียกอะไร อดทนนิดนึงนะฮะ อดทนนิดนึง อดทนนิดนึงนะ หรือถ้าอดทนไม่ไหวและอยากปรึกษาส่วนตัวก็เข้ามา add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 แล้วเรามาดูกันครับ อย่าลืมเอาวันเดือนปีเกิดของตัวคุณแล้วก็ partner ของคุณมาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน Oracle นะฮะในช่วงครึ่งหลังบ้างนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในรายละเอียดของพลังงานจักรวาล Oracle นะครับผม ตัวนี้คือ Star Seed Oracle นะ Star Seed Oracle นะฮะสำหรับใครที่ถามนะครับผม deck นี้เป็น deck ที่The Stars เนี่ยในพลังงานของไพ่ทาโร่หรือว่า Oracle เองหมายถึงเป้าหมายนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่พยายามที่จะทำอะไรให้สำเร็จในช่วงครึ่งหลังเดือนมกราคมเนี่ย คุณเองจะได้รับคำแนะนำที่ดีนะฮะจากOracle นะครับไพ่ Oracle ตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวตั้งสมาธิให้ผมสัก ครู่นะครับ ในช่วงครึ่งหลังนะฮะ โอเค Oracle ต้องการบอกคุณว่า Star Keeper นะครับ โอเค Star Keeper นะฮะ Star Keeper เขาบอกว่าอะไร Cosmic Ancestors นะฮะ Ancestor seed the light by staying grounded โอเค ใน ข้อความของ Oracle เนี่ยเขาพูดถึงตัวพลังงานของจักรวาลนะฮะ ตัว Cosmic Cosmic หมายถึงพลังงานจักรวาลเนาะ Cosmic Ancestor หมายถึงพลังงานในส่วนเก่า เพราะฉะนั้นจะเกี่ยวข้องกับการกระทำในอดีตนะฮะ ให้คุณนึกย้อนการกระทำในอดีตที่มีผลต่อ สถานการณ์ของคุณที่กำลังจะตัดสิน หรือกำลังจะเดินหน้าต่อ หรือกำลังจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมกราคมนี้นะฮะ Cosmic Ancestor See the light by staying grounded นะฮะ See the light by the staying grounded คืออะไร ผม ขอแปลเป็นลักษณะง่ายๆอย่างนี้ว่า stay grounded เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองอาจจะไม่ตื่นตระหนกกับสถานการณ์ใดๆ ไม่ว่าตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จมาในอดีต หรือคุณเองประสบความล้มเหลว มันเหมือนกับการ reset มันเหมือนกับการล้างไพ่ มันหมายถึงตัวคุณเอง กำลังจะนำตัวเองเข้าไปสู่พลังงานใหม่ที่ไม่ได้ตัดสินจากผลงานในอดีตของตัวคุณ ไม่ได้ตัดสินจากความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งความล้มเหลวในอดีตของตัวคุณ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับใครต้องการ start over ใครต้องการ reset ความสัมพันธ์เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเองสามารถทำได้ พลังงาน ตัวนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับใครบ้างนะฮะ Star Keeper เป็นสถานการณ์ที่สำหรับใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาหรือประสบความล้มเหลว ไม่ว่าจะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็แล้วแต่เนี่ยผมรู้สึกว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่นะฮะมีการสร้างสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า สำหรับใครที่ จบความสัมพันธ์มาแล้วและยัง move on ไม่ได้นะฮะในครึ่งหลังของเดือนมกราคมเนี่ยก็ควรจะ ผลักดันตัวเองแล้วก็ไม่ไปเสียเวลาหรือไปติดอยู่กับสถานการณ์ในอดีตตรงนั้นเดินหน้าต่อได้นะครับผมสำหรับใครที่ประสบความสำเร็จมา ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองจะเจอความท้าทายใหม่ คุณเองจะเจอ เงื่อนไขใหม่ๆนะครับผมอาจจะเป็นเงื่อนไข อย่างเช่น คุณเองประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์เขาตอบรับดีเขากลับมาคืนดีกันแล้ว แต่เหมือนกับตัวคุณเองอาจจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อผลักดันความสัมพันธ์นี้ให้ก้าวหน้าต่อไปนะครับผมอย่างเช่นคบกันแล้วนะฮะอาจจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมอย่างเช่น plan ชีวิตด้วยกันไหมสร้างครอบครัวด้วยกันไหมเดินหน้าความสัมพันธ์ด้วยกันไหมผมรู้สึกว่าเขากำลังความสำคัญของความสัมพันธ์ของคุณน่ะ กำลังจะ เขาเรียก get serious คือกำลังจะเดินหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับผมตัวคุณเอง โอเคอ่ะฮะตัวคุณเองอาจจะเขาเรียกอะไรตัวคุณเองอาจจะต้อง พยายามมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราคมในส่วนของการที่คุณเองเจอสิ่งใหม่ๆหรือว่าตัดสินใจใหม่ๆกล้าที่จะออกจากวังวนหรือปัญหาเก่าๆของตัวคุณนะครับผมสูดหายใจลึกๆนะฮะนี่คือต้นปีนี่คือช่วงเริ่มต้นของปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีหลายๆอย่างเกิดขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีผลกระทบครั้งใหญ่มากๆนะฮะอย่างเช่นที่ผ่านไปสักครู่นะฮะสัก 2-3 วัน 4-5 วันที่แล้วเนี่ยก็คือตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นก็เจอ earthquake แล้วมีสึนามิแต่เป็นสึนามิเล็กๆนะประมาณเมตรครึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่ามันมี สิ่งที่สะสมอยู่ในอดีตแล้ว reset แล้วเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะฮะคราวนี้ สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ พลังงานไพ่ Oracle นี้โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณ คุณได้ The Courageous Felony นะฮะ Courageous Felony เขาบอกอะไร let yourself be seen โอเค let yourself be seen นะฮะสำหรับใครที่เหมือนกับอะไรดี ลังเล สมมุติว่าผมยกตัวอย่างแล้วกัน พลังงานนี้เนื่องจากเป็นพลังงานของความสัมพันธ์โดยเฉพาะผมรู้สึกว่าคือคุณเองต้องเสนอ <laughs> หรือ present ตัวเองมากขึ้น บอกความต้องการของตัวคุณมากขึ้นกับ partner หรือว่ากล้าที่จะเข้าไปคุย กล้าที่จะเข้าไปพูด กล้าที่จะตัดสินใจบางอย่างนะครับผม เห็นไหมเขาบอกว่า let yourself be seen let yourself be seen หมายความว่าทำตัวคุณให้เป็นที่ประจักษ์ทำตัวคุณให้ชัดเจน ผมรู้สึกว่าสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ครึ่งๆกลางๆ ไม่รู้จะเอายังไง แล้วคุณเองอาจจะมีหลายตัวเลือกมีหลายความสัมพันธ์เนี่ยตัวคุณเองอาจจะต้องทำเลือกความสัมพันธ์เนี่ยให้ชัดเจน let yourself be seen ใครสักคนหนึ่งนะฮะหรือตัวคุณเองอาจจะบอกว่าไม่อะหมอมันยังไม่มีใครที่ชัดเจน และยังไม่มีตัวเลือกไหนที่ดีพอสำหรับคุณโอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นตัวคุณเองก็จะต้อง เขาเรียกอะไร communicate หรือสื่อสารสิ่งที่คุณต้องการก็คือโอเค ฉันยังไม่อยากจะตัดสินใจไปกับความสัมพันธ์ใด ๆ เลย ฉันยังอยากจะดูอยู่ ฉันยังอยากจะ พิจารณาความสัมพันธ์นะฮะ ไม่มีใครมาบังคับให้คุณที่จะต้องตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจใด ๆ ในสถานการณ์นี้ แต่คุณเองจะต้องแสดงเจตจำนง หรือคุณต้องแสดงสิ่งที่คุณอยากจะทำให้ชัดเจนว่าโอเค ตอนนี้ฉันยังไม่อยากตัดสินใจ อย่าเพิ่งมาเข้ามาในสถานการณ์นี้ โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ ต่อไปเป็นเรื่องของงานเงินนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ Oracle ต้องการบอกอะไร Oracle ต้องการบอกว่า wealth and order elders share your song frequency sound drive deep โอเค ในสถานการณ์นี้ผมคิดว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในเรื่องของการเงิน หรือในเรื่องของการงานของคุณเข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะฮะเขาบอกว่าอะไร dive deep คือมันเหมือนกับคุณเองต้องจูนความถี่ คุณเองต้องจูนความรู้สึก คุณเองต้องปรับตัวในเรื่องของงานของคุณ ในเรื่องของการเงินของคุณนะฮะ สมมุติว่าตัวคุณเองมีรายได้เพิ่มขึ้นต้องให้รางวัลตัวเองมากขึ้นนะฮะหรือว่า เพิ่มเขาเรียกอะไร status ของตัวคุณ เพิ่มสถานะของตัวคุณเองอาจจะมีการซื้อบ้านเพิ่มเติม มีการลงทุนเพิ่มเติม มีการซื้อรถเพิ่มเติม ไปอยู่ในสังคมที่สูงขึ้น ไปเขาเรียกอะไรเนี่ยสำหรับใครที่ยังอยู่ใน การก้าวนะฮะมนุษย์เงินเดือนก้าว corporate ladder นะฮะคือการไต่บันไดในองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะในภาครัฐ ภาคเอกชนอะไรก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าคุณเองจะต้องทำตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์ทำตัวเองให้เป็นแบบ อัปเกรดตัวเองอ่ะมากขึ้นสำหรับใครที่มีstatus ที่น้อยลงหรือว่า retire และเกษียณอายุนะฮะไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ย รายได้ลดลงคุณเองอาจจะเข้าไปอยู่ในอีก section หนึ่งในส่วนหนึ่งของพลังงานก็คือ solitude solitude เหมือนอะไร solitude มันเหมือนกับตัวคุณเองเข้าไปทำสมาธิมากขึ้น เข้าไปเข้าถึงสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณมากขึ้น แต่ว่าเป็นตัวตนไม่ใช่ในเรื่องของวัตถุในเรื่องของ material แต่เป็นตัวตนที่เข้าถึงในเรื่องของจิตวิญญาณในลักษณะนั้นครับ คือ เขาบอกว่าอะไร share your song คำว่า share your song ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปร้องเพลงหรือให้คุณไปอะไร แต่เหมือนกับว่าในขณะนี้ตัวคุณเองอยู่ในจังหวะใด song ในความหมายตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันหมายถึง rhythm มันหมายถึงจังหวะชีวิตของคุณ คุณใช้จังหวะชีวิตของคุณยังไง อย่าง ผมรู้สึกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยของผู้ติดตามของช่องผมเนี่ยเขาเป็นคนทำงานก็คือ40 ลงไป 40 ลงไปเนี่ยยังต้องทำงานอยู่ยังต้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางคนอาจจะกลับไป เรียนเพิ่มเติม หรือบางคนยังทำปริญญาหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ 40 ลงไปนะรวมไปถึงพวกนักศึกษาหรือพวกที่ยังไต่ corporate ladder ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นส่วนนี้ตัวคุณเองอาจจะเขาเรียกอะไรทำให้เพิ่มเติมมากขึ้นในส่วนนั้นนะครับมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตในส่วนนั้นด้วยนะคราวนี้สำหรับ frequency ของคุณหรือว่าเพลงของคุณตอนนี้เกิดคุณเองอยู่ใน50 up 55 retire แล้วเกษียณแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าในส่วนนี้คุณเองจะต้องหันออกจาก material หันออกจากสิ่งที่เป็นวัตถุแล้วเข้าไปพัฒนาหรือเข้าไปเข้าใจตัวตนของคุณในส่วนของจิตวิญญาณมากขึ้น เขาเรียกว่า spiritual realms spiritual realms ก็หมายถึงจิตวิญญาณนะคือคนเราเนี่ยมันมีพลังงานอยู่2ภาค ภาคแรกเป็นส่วนของ materialize เป็นส่วนของเหมือนกับสิ่งที่เป็นปุถุชนเป็นอะไรพวกนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของจิตวิญญาณของ spiritual ของจิตวิญญาณของตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีคุณเคยได้ยินคำว่าอาหารทางจิตไหมอาหารทางจิตก็หมายถึง การพินิจพิเคราะห์ปัญญาสิ่งหลาย ๆ เหล่านั้นทำให้ตัวเองมีสมาธิคุณเองอาจจะทำตัวเองให้มีสมาธิ ส่วนหนึ่งของผมเวลาจะทำตัวเองให้สมาธิผมก็แค่นั่งสมาธิ บางคนอาจจะต้องไปวิปัสสนากรรมฐาน บางคนต้องไปทำบุญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ใน ศาสนาในระบบความเชื่อของตัวคุณทำตรงนั้นให้มากขึ้น เข้าถึงตรงนั้นให้มากขึ้น ถ้าเกิดตัวคุณเองไม่ได้อยู่ในส่วนของการเริ่มต้นทำงานมากแล้ว ผมรู้สึกว่ามันคือการปรับจูนและการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกอะไรจังหวะชีวิตของคุณนะครับโอเค อ่ะ คราวนี้ นั่นคือ Oracle นะ เดี๋ยวเราดูซิว่าแล้วมีอะไร ในส่วนของครึ่งหลังในส่วนของ Tarot ต้องการจะบอกคุณบ้างนะ <coughs> ภาพรวมในเรื่องของ Tarot ที่เป็นเรื่องสถานการณ์นะฮะ ครึ่งหลัง Six of Wands นะฮะ ผมเชื่อว่าพวกคุณหลาย ๆ คนเนี่ยจะเจออันที่หนึ่งเลยความสำเร็จนะฮะ อาจจะเป็นความสำเร็จ การเจอนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นความสำเร็จของตัวคุณนะ แต่ว่าเข้าไปอยู่ เข้าไปได้ร่วม เข้าไปได้รับรู้ในเรื่องของความสำเร็จ อาจจะเป็นเหมือนกับตัวคุณเองเข้าไปอยู่ใน meeting ในประชุมใน town hall meeting อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีการให้รับเขาเรียกอะไร ให้รางวัลเข้าไปในงาน กาล่างานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ งานอะไรก็แล้วแต่งานที่เป็นงานชุมนุมที่มีคนเข้าไปอยู่ อาจจะเป็นคนในองค์กรของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับใครที่ทำงานอยู่นะฮะ Six of Wands เป็นลักษณะนั้น แล้วคุณเอง มีเขาเรียกอะไร มีโอกาสที่จะได้เจอ มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเหมือนกับ สัมผัส คนที่เขาประสบความสำเร็จ ในสิ่งนั้นนะผมรู้สึก Six of Wands หมายถึงตัวคุณเองเข้าไปอยู่ใน hall หนึ่งใหญ่ๆ ห้องประชุมหนึ่งใหญ่ ๆ แล้วก็มีคน present มีคนพูด มีคน พูดคุยบอกกล่าว แล้วคุณเองได้เห็นตัวอย่างคนบางคนเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับผม ส่วนจะเป็นตัวคุณหรือไม่เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพลังงานย่อยในแต่ละราศีอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า ในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสของตัวคุณที่คุณจะสร้าง connection ที่มีประโยชน์กับตัวคุณเองนะฮะ อันนี้คืออันที่ 1 ภาพรวมนะฮะ อันที่ 2 คุณได้ The Hierophant โอเค The Hierophant เนี่ยบ่งชี้การพัฒนาพลังงานส่วนของ ภาคที่เป็นจิตใจ ของตัวคุณ ผมรู้สึกว่าในครึ่งหลังของเดือนมกราคมเนี่ย นอกจากที่ตัวคุณเองเขาเรียกอะไรชาร์จแบตมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือ ได้ไปพักผ่อนนะในช่วงตั้งแต่คริสต์มาสเป็นต้นมานะครับ จนกระทั่ง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเอง slow down ในเรื่องต่างๆ ตอนนี้เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองต้อง get back up on แล้วเหมือนกับมีพลังชีวิตมากขึ้น อาจจะต้องเขาเรียกอะไรดี ตั้งเป้าหมายของตัวเองมากขึ้น The Hierophant หมายถึง คุณเองอาจจะเจอที่ปรึกษาที่ดี คุณเองอาจจะเจอคนที่เขาเรียกให้คำแนะนำที่ดี หรือตัวคุณเองกำหนดเป้าหมายของชีวิต The Hierophant เนี่ย ผมรู้สึกว่าเวลาคุณเองเข้าไปฟังคำแนะนำของใครก็ตามแล้วแต่เนี่ย มันก็มีประโยชน์ แต่มันจะมีประโยชน์ที่สุดก็ต่อเมื่อตัวคุณเองเนี่ย ฟังแล้วบังคับตัวเองหรือว่า guideline หรือแนะนำตัวเองให้เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์จากคำแนะนำเหล่านั้นมาปฏิบัติ ผมเน้นในเรื่องของการปฏิบัติหรือทำให้เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้น The Hierophant ในที่นี้เนี่ยผมเชื่อว่าตัวคุณเองเจอกูรู ตัวคุณเองเจออาจารย์ก็ได้ แต่ว่าที่สำคัญก็คือคุณเองเป็นอาจารย์ของตัวคุณเอง นะตัวคุณเองเป็นอาจารย์ของตัวคุณเองผลักดันความต้องการของตัวคุณเอง มุ่งเป้าหมายทำให้สำเร็จนะในสถานการณ์นั้นนะครับผมโอเคดูซิอีกสักอันดูซิว่าพลังงานของไพ่ทาโร่ภาพรวมจะพูดถึงอะไรพูดถึง Eight of Pentacles โอเค Eight of Pentacles สิ่งที่มาแน่ๆและที่หมอปองต้องพูดก็คือเรื่องของการเงินของตัวคุณนะฮะการเงินของตัวคุณผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับจิ๊กซอว์ที่ ค่อยๆสะสมไปผมรู้สึกว่าเฟสนี้เป็นเฟสแรกของการเริ่มต้นเป็นเฟสที่ตัวคุณเอง เหมือนกับค่อยๆเก็บสะสมอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะยังไม่งอกเงยในช่วงนี้หรอกคือมันอาจจะงอกเงยแต่มันอาจจะยังไม่เป็นจำนวนที่มันเขาเรียก significant หรือว่ามีนัยยะสำคัญใดๆที่ตัวคุณเองจะไปใช้จ่ายหรือไปสุรุ่ยสุร่ายได้มันเป็นช่วงต้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเริ่มต้นลงทุนตอนนี้นะถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับเป็นช่วงที่ดีแล้วก็ผมรู้สึกว่า ในปี 2024 เนี่ยนะก็ ถ้าคุณเองติดตามผมมาเนี่ย เดี๋ยวพูดรวมๆเลยกันแล้วกันเพราะว่าถ้าติดตามมานานก็จะรู้ว่าผมเป็นวิศวกรเนาะเป็นนักลงทุนนะครับผมมีอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าผมมี ธุรกิจนะเป็น เขาเรียกอะไร entrepreneur นะฮะเป็นธุรกิจ แล้วก็มีหุ้นส่วนนะครับผมแล้วก็เล่นหุ้นแล้วก็เล่นคริปโตนะฮะลงทุนในคริปโตเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมมองนะครับผมขอพูดถึงคริปโตนิดนึงนะ ในช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญของปีนี้เพราะว่า Bitcoin เนี่ยจะทำการ halving หรือว่าลดจำนวนบล็อกลงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ supply ของตัว Bitcoin เนี่ยมันออกมา น้อยลงพอ supply น้อย demand เท่าเดิมราคาก็ขึ้นนะฮะตามหลัก สมดุลของเศรษฐศาสตร์ทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องของการลงทุนที่ดีนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกพูด disclaimer นิดนึงแล้วกันนะฮะว่านี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะคุณควรศึกษา ข้อมูลต่างๆด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่ามันหมายถึงไม่จำเป็นต้องเป็น Bitcoin มันอาจจะเป็น asset อื่นๆเป็น ทรัพย์สินอื่นๆของตัวคุณนะครับที่คุณลงที่ดินบ้าน หุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นะก็ไหนๆมีความรู้ก็เอามาแชร์กันนะฮะตัวคุณเองก็จะได้ประโยชน์นะครับผมโอเคผมก็จะได้ความภูมิใจปลื้มใจนะอ่ะ โอเค และนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากนะครับผมในช่วงครึ่งหลังเดือนมกรานะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามแล้วก็ปรึกษาส่วนตัวนะครับผมแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะครับผมแล้วก็ สร้อยเนี่ยมันมีคนถามเหมือนกันว่า ผมบอกแล้วกันว่าสร้อยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ Exclusive หรือว่าเป็นพิเศษเฉพาะสำหรับ FC ของหมอปองเท่านั้นผมไม่ได้มาทำแบบจำนวนเยอะๆผมทำเป็น ล็อตเล็กๆมีไม่กี่เส้นเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นของสะสมที่ผม handmade นะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาใน ไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะครับแล้วก็สมัครสมาชิกได้ดูก่อนใครนะฮะเวลาผมลงคลิปนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์